สองเหตุผลนะคะที่ทำให้เป้าหมายของคุณไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้ลิต้ามีคำตอบมาให้ค่ะ ข้อแรกนะคะ output ไม่ชัดเจนนะคะ input ก็เลยไม่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ มันคืออะไร วันนี้คุณตั้งเป้าไว้ใหญ่มากเลยค่ะว่าคุณต้องการที่จะดูแลครอบครัวของคุณให้มีความสุข แต่เป้าหมายของคุณมันไม่ชัดว่าครอบครัวของคุณมีความสุขขนาดไหน คุณก็ไม่รู้ไงคะว่า input ของคุณคุณจะต้องเสพอะไรบ้าง เพื่อที่จะเป้าหมายของคุณได้ชัดเจนมากขึ้น ถ้าคุณนะคะ output ของคุณไม่ชัดเจน input ก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันค่ะ การที่คุณจะแก้ไขนะคะ ก็คือการที่คุณนะคะเห็นภาพตัวคุณได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เป้าหมายของลิต้านะคะ ก็คือร้านถ้วยรางวัลนะคะ ต้องใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคนนะคะ จะต้องเข้ามาซื้อถ้วยรางวัล แล้วก็ต้องรู้จักอลิตาถ้วยรางวัล แล้วลิต้าก็ทำให้ชัดเจน ภาพของลิต้าชัดเจน ร้านของลิต้านะคะ ต้องเป็นร้านที่ใหญ่นะคะ มีสินค้าอัปเดตทุกๆเดือน และลูกค้าที่จะเข้ามานะคะ ก็ต้องสามารถที่จะเลือกได้ทั้งถ้วยรางวัลเหรียญรางวัล เสื้อกีฬาอุปกรณ์กีฬาทุกอย่างนะคะ จบที่ร้านลิต้านะคะ พอลิต้าเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะลิต้าก็เสพสื่อค่ะ input เข้ามาเลยค่ะว่าลิต้าจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรนะคะ ให้เป็นนักธุรกิจที่มีประสบความสำเร็จและคนก็เชื่อถือบริษัทใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาสั่งถ้วยรางวัลของลิต้าได้แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะ โดยการที่ลิต้าต้องพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่าการขายนะคะ หรือว่าเวลา present งานนะคะ สต็อกต้องแน่น และลูกน้องของลิต้าก็ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อที่จะรับออเดอร์ใหญ่ สามารถที่จะจัดส่งสินค้าได้อย่างตรงเวลาแล้วก็ถูกต้องไม่มีอะไรเสียหายนะคะลิต้าก็ต้องเสพว่าวิธีการที่ลิต้าจะต้องทำอย่างไรให้ค้าจะต้องส่งออกถึงมือลูกค้าได้อย่างเร็วแบบนี้นะคะ เป้าหมายของเราชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเสพ input ของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วข้อต่อไปนะคะ คุณทำไปเพื่ออะไรค่ะ พอคุณรู้นะคะว่าคุณทำไปเพื่ออะไรเพื่อใคร แล้วคนที่ได้รับประโยชน์ของคุณคือใครนะคะ และแน่นอนค่ะ การที่คุณนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดไหน คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องสร้างอะไร เพื่อที่จะให้ไปถึงจุดที่คุณต้องการนะคะ เมื่อคุณเริ่มคิดว่าคุณไม่สามารถจิตใต้สำนึกเขาก็จะบอกว่าคุณนะไม่สามารถสมองคุณก็ไม่สั่งการ ว่าคุณสามารถที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ พอเป้าหมายคุณไม่ชัดการลงมือทำก็เริ่มไม่ชัดด้วย มันจะทำให้ passion ของคุณนะคะ ก็เริ่มไม่ทำงาน และนี่แหละค่ะคือคนที่เริ่มท้อใจนะคะ ก็จะทำให้เขานะคะไม่มี passion ในการทำงานทำให้เป้าหมายของเขาไม่ชัดเจน วันนี้นะคะลิต้าก็ขอฝากแง่คิดไว้แค่สองข้อนะคะว่าเป้าหมายของคุณจะชัดเจนได้นะคะว่า หนึ่ง ถ้า output ของคุณชัดเจนนะคะ input ของคุณก็จะชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วข้อสองนะคะ การที่คุณนะคะทำเพื่อใครนะคะทำเพื่ออะไรแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่าจะมีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ นักบินนะคะยังสะสมชั่วโมงบินแล้วคุณล่ะ ต้องสะสมประสบการณ์เช่นเดียวกันค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะลิต้าจะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากอีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย